TOCA Platform เป็นเครื่องมือเชื่อมระหว่างเกษตรกร ผู้ประกอบการและผู้บริโภค ให้มีการเข้าถึงการบริโภคผลิตภัณฑ์อินทรีย์ หรือผลิตภัณฑ์ organic บนฐานการค้าที่เป็นธรรม โรงแรมและร้านอาหารสามารถซื้อสินค้าตรงจากเกษตรกร เพื่อนำมาผลิตเป็นเมนูอาหารอินทรีย์ และผู้บริโภคยังสามารถค้นรายการเมนูอาหารอินทรีย์เหล่านี้บนแพลตฟอร์มได้ พร้อมกับมีบริการ คิว อาร์ Code ให้กับร้านค้าร้านอาหาร ทำให้สามารถตรวจสอบที่มาของแหล่งอาหารอินทรีย์ สร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าว่าเป็นผลผลิตอินทรีย์จริง บน TOCA Platform มีระบบสมาชิกที่เรียกว่า Earth Point ซึ่งเป็นมาตรวัดการมีส่วนร่วมของการสร้างสังคมอินทรีย์ของทุกฝ่าย ทุกคนสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยแก้ไขปัญหาสังคมอินทรีย์ในประเทศไทยได้ ยิ่งมีการใช้ Earth Point มาก เท่ากับยิ่งลดปริมาณก๊าซเรือนกระจก หรือภาวะโลกร้อนลง ผู้ประกอบการสามารถช่วยพัฒนาสังคมอินทรีย์ได้ สี่ รูปแบบ หนึ่ง เข้าร่วมเป็นเครือข่ายสนับสนุนสังคมอินทรีย์ ให้ผู้บริโภคสามารถใช้ Earth Point ในร้านได้ สอง การจัดการขยะ ทั้งขยะอาหารและขยะรีไซเคิล โดยอาหารขยะจะนำไปเป็นปุ๋ยอินทรีย์ส่งกลับสู่เกษตรกรต่อไป สาม ซื้อสินค้าเกษตรอินทรีย์เพื่อนำมาผลิตเป็นอาหารและบริการ สี่ สนับสนุนด้วยงบประมาณหรือสินค้าและบริการ สำหรับผู้บริโภคสามารถสะสม Earth Point ได้ ทั้งบน TOCA Platform และแหล่งท่องเที่ยว โรงแรม ร้านอาหาร โดยทุก ยี่สิบห้า บาทของการซื้อสินค้า organic เท่ากับได้สะสม หนึ่ง Earth Point และกิจกรรมอื่นๆ เช่น การทานอาหาร organic การนำถุงหรือภาชนะมาเอง การร่วมกิจกรรมเที่ยวฟาร์มเกษตรกรในเครือข่าย การแชร์หรือแบ่งปันประสบการณ์ที่ได้สนับสนุนสังคมอินทรีย์ ผ่านสื่อโซเชียลมีเดีย ส่วนการใช้ Earth Point สามารถนำไปแลกซื้ออาหาร สินค้าและบริการได้ ทั้งบน TOCA Platform และร้านค้าร้านอาหาร แหล่งท่องเที่ยวพันธมิตร การสะสมคะแนนและการแลกใช้คะแนน Earth Point จะทำให้เราได้ทราบว่า ทุกคนมีส่วนช่วยลดโลกร้อน และร่วมช่วยแก้ไขวงจรแห่งปัญหา ทำให้สิ่งแวดล้อมบนโลกใบนี้ กลับมาสู่สมดุลเป็นโลกที่น่าอยู่ของพวกเราทุกคน